มันตื่นมันเต้นเมื่อเห็นน้องตวง
กูได้ก่อน
นางเอกที่หน้าควงรักใคร มายวนชวนชี้มาท้าพี่บีพรชัย เธอแน่แค่ไหน กันแล้วนั้น
มึงร้องธรรมดานิ้วไม่ต้องกระดกได้ไหมล่ะ
ก็หนีไง
เออมึงร้องไม่ต้องกระดกสิล่ะ
ขอให้จังหวะตัวเขา
เราเป็นผู้
นั่น
หญิง ก็ต้องยิงพยอง
ถ้าอย่างนั้นเลย
เจอชายก็ต้องตอบโต้ อย่าชวนหัว ยั่วโมโห
เอาเลยเพื่อน
เดี๋ยวจะเซโซ
สั่งสอน
หน้าสัน
โหเฮ้ย
จัดการเลย
จูบปะจูบปะ
จูบสิ
ระหว่างจมูก กับมือ ผู้ชมจะถือข้างใน
ใครเชียร์จมูกปรบมือหน่อยแล้ว
อย่าไปตบอ้าว
นั่นเป็นไง
น่ารักน่ารัก
แม่
พวกเรา
น่ารัก
ที่นั่งอยู่เนี่ยผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะต้องเชียร์ข้างผู้หญิงสิมือน่ะสู้ได้อยู่แล้ว
ระหว่างจมูก กับมือ
เอาเลย
ผู้ชมและจะถือข้างใน
เรามาพนัน กันก็ได้ ระหว่างหญิงชาย แข่งขัน
เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉันจะตบ
เอาเตะจูบก็จูบสิ
มาสิ
ไปมัวจ่ออยู่น่ะไอ้ควายนี่ก็นั่งเปรี้ยวปากเดี๋ยวก่อนมึงได้เจอกู
จะตบให้หน้าสั่นเลย อะไร เอาใหม่ อะไร
เดี๋ยวฉัน จะจูบ เผื่อเขาจะใจอ่อนไหม
เดี๋ยวฉัน
อย่าร้องนะนึกว่าจะถีบ
จะตบ ทำไม
จะจูบเสียให้ตวงหลบ
เอาเลย
ไม่
เดี๋ยวมึงรอ
ทัน
สู้มือไม่ได้อยู่แล้ว
กูก่อน เอาเลยเพื่อนเออสู้เขา มึงไม่ต้องเชียร์พวกมึงเดี๋ยวมึงโดนพวกกูมั่ง